รักษาธรรมธาตุนะครับ รักษาธรรมธาตุ เพราะว่า ธรรมธาตุนั้นเมื่อเราออกจากกิเลสแล้ว ก็มีธรรมธาตุเป็นเครื่องอยู่นะครับ ไม่ได้อยู่อย่างล่องลอยหรือว่า รวนเรหรือว่าไม่มั่นคง เพราะว่าการรักษาธรรมธาตุนั้นนะครับ เป็นความหลุดพ้นที่ไม่กำเริบ นะครับ เรารักษาศีลนะครับ ก็จะไม่เดือดร้อนใจ ทำสมาธิก็จะไม่ฟุ้งซ่านก็จะสงบ เจริญปัญญาก็จะ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็จะหลุดพ้นนะครับ ฉะนั้นการรักษาธรรมธาตุนะครับ ก็คือทำให้เรานั้น ใจไม่กำเริบ นะครับ ไม่กำเริบก็คือ ไม่หมุนเข้าไปหากิเลส นะครับ เพราะว่าการที่มันหมุนเข้าไปหากิเลส มันก็จะ กำเริบนะครับ ใจกำเริบ แต่เมื่อเรารักษาธรรมธาตุนะครับ ใจก็ไม่กำเริบ นะครับ มันก็จะ บริสุทธิ์อยู่ สว่างสงบอยู่ นะเย็นอยู่ ฉะนั้นการรักษาธรรมธาตุนะครับ มันยิ่งกว่าการรักษาศีล ยิ่งกว่าการรักษาสมาธิ ยิ่งกว่าการรักษาปัญญา ยิ่งกว่าการรักษาศรัทธาหรือว่าความเพียร เพราะว่าการรักษาธรรมธาตุนั้น เป็นการ ไม่มีการเกิดตายอีกต่อไปนะครับ ไม่มีการมาการไป เป็นการดำรงอยู่อย่างไม่ต้อง เวียนว่ายตายเกิดนะครับ ไม่ต้องอาศัยขันธ์เพื่อที่จะปรุงแต่งธรรมทั้งหลายหรือว่าสังขารทั้งหลาย ให้เป็นความเหนื่อยยากลำบากความทุกข์ลำบาก เพราะว่าไม่ว่าเราจะแสดงธรรมหรือว่าแสดงโลก มันก็สังขารปรุงแต่งนะครับ แสดงโลกแสดงธรรมก็ธรรมปรุงแต่ง แต่ก็เป็นเพียงหนทางที่จะให้เรานั้น คืนสู่ธรรมธาตุนะครับ การคืนสู่ธรรมธาตุแล้วก็เหมือน คนที่ออกไปทำงานต่างบ้านต่างจังหวัดต่างเมือง เมื่อช่วงหนึ่งของชีวิต ก็กลับคืนสู่ธรรมชาติบ้านเดิม นะครับ การที่เรา ออกไปเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ มีใจที่ คึกคะนองอยากรู้อยากลองอยากเห็นอยากได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส ไปเพลินพอใจอยากใคร่ในธาตุขันธ์อายตนะ ที่เป็นที่ตั้งของกิเลส ก็เลยเดือดร้อน ฟุ้งซ่านเศร้าหมองลังเลสงสัยอยากรู้เหมือนเด็กที่อยากรู้อะไรเป็นอะไร อยาก ผจญภัยผจญทุกข์ผจญชีวิต แล้วก็ได้เจอสิ่งนั้นจริงๆ ซึ่งมันก็ในที่สุดก็ต้องเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เพราะสิ่งที่เราไปหลงนั้นเป็นกิเลสเป็นความรักโลภโกรธหลงเป็น ความคิดมุขธรรมเป็นวิบากความสุขความทุกข์ความยินดียินร้าย แต่เมื่อเรา แสวงหากามภพแล้วมันเป็นทุกข์ ซึ่งกามภพนั้นไม่ว่า กามที่เป็นทิพย์หรือว่าเป็นธาตุมันก็เป็นทุกข์หมดเลย เพราะมันไม่เที่ยง กิเลสนี่มันเป็นของไม่เที่ยง นะครับมันเป็นของที่ไม่งาม มันเป็นทุกข์แล้วก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง มันเป็นเพียงรูปนามที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วตั้งอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ดับสิ้นเสื่อมสลายไป ซึ่งอาการอย่างเนี้ยมันทำให้น่าเบื่อหน่ายเกิดดับเกิดดับเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนเอาแน่นอนไม่ได้ ดูเหมือนจะสุขก็ทุกข์ดูเหมือนมันมีตัวตนก็ไม่มีตัวตนดูเหมือนจะไม่มีโทษก็มีโทษดูเหมือนไม่มีทุกข์ก็มีทุกข์ดูเหมือนจะงามก็ไม่งามดูเหมือนจะดีก็ไม่ดี ซึ่งอาการเหล่านี้มันจะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดคลายความเพลินความอยากความใคร่ นะครับก็จะหลุดพ้นคืนสู่ธรรมธาตุนะครับธรรมธาตุเราก็ต้องรักษาธรรมธาตุ อย่าให้ กำเริบนะครับเพราะถ้าธรรมธาตุกำเริบจิตใจมันกำเริบ มันก็จะไปคึกคะนองสนุกสนานมองมันมีอารมณ์ มีความรู้สึกมีความคิดความต้องการไปในการพยาบาทวิหิงสาอีก หรือว่าไปในนิวรณ์ไปในทุจริตอีก ซึ่งมันก็จะเป็นไปเพื่อความทุกข์อีก ฉะนั้นก็เลยรักษาธรรมธาตุนะครับจะได้เป็นผู้ที่เชื่อมั่นได้เชื่อใจได้แต่คนเราจะเชื่อใจได้เมื่อเข้าถึงธรรมธาตุเท่านั้น ปุถุชนเนี่ยจะให้เชื่อใจในเรื่องศีลธรรม เรื่องสมาธิเรื่องศรัทธาความเพียรปัญญานั้นยากมาก เพราะว่า หวั่นไหวตลอดนะครับมีเหตุปัจจัยดึงดูดโน้มน้าวผลักดันเร่งเร้าเก็บกดกดดัน นะครับเยอะแยะมากมาย มันก็เลยเป็นเหตุให้เชื่อใจ ปุถุชนไม่ได้ นะครับ ไม่ว่าจะพยายามรักษา มาตรฐาน ไม่ว่ารักษาคำพูดรักษาสัญญา นะครับ หรือว่าพยายามพูดให้คนอื่นเชื่อทำให้คนอื่น เห็น ว่า ปกติซึ่งจริงๆแล้วความปกติมันจะต้องเกิดจากการที่เข้าถึงธรรมธาตุ เท่านั้นอย่างอื่นมันผิดปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะปกปิดซ่อนเร้นแอบแฝงอำพรางบังหน้า ด้วยอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับวันหนึ่งความจริงก็ต้องเกิดขึ้นเปิดเผยตัวมันเองออกมา ถึงเวลานั้น เราก็ต้องทุกข์กับความเกิดแก่เจ็บตายผิดหวังพลัดพราก สูญเสียเกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ในลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารในสถานะ นะครับในความมีความเป็นต่างๆที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา นะครับแต่ถ้าเราเบื่อหน่าย คลายกำหนัดหมดความยึดมั่นถือมั่นความเป็นเราของเราตนของเรา ในธาตุขันธ์อายตนะในสังขารในธรรมทั้งหลาย ก็จะหลุดพ้นเข้าสู่ธรรมธาตุความไม่กำเริบแห่งใจ จึงจะมั่นใจเชื่อใจและอุ่นใจและสบายใจได้ นะครับจึงจะโล่งโปร่งเบาสบายสะอาดสว่างสงบเป็นปกติ นะครับ รักษาธรรมธาตุได้อย่างเที่ยงแท้และแน่นอน นะครับไม่ต้องคอยเกิดเกิดดับดับไปไปมาเข้าเข้าออกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเจริญเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ ซึ่งมันไม่มั่นคง นะครับมันไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงไม่จริงใจ นะครับมันมีแต่แอบแฝงผลประโยชน์ผลพลอยได้ ผลดีหรือว่าผลตอบแทน เป็นในลาภยศชื่อเสียงบริวารในกามในเกียรติในกิน ในความสะอาดสว่างสะดวกสบายความสงบสุขซึ่งก็ได้ชั่วคราวมีชั่วคราวเป็นชั่วคราว แต่เมื่อเราเข้าถึงธรรมธาตุมันเป็นของถาวร ของที่ไม่ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย หรือว่าอามิสสินจ้างหรือว่าผลประโยชน์ผลพลอยได้ผลตอบแทน นะครับไม่ต้องแอบแฝงแอบซ่อนซ่อนเร้นนะครับหมดเงื่อนไขหมดพันธะหมดผูกข้อผูกมัดผูกพัน เพราะว่าออกจากกิเลสได้นะครับออกจากทุกข์ได้ไม่มีทุกข์ที่จะกดดัน ไม่มีกิเลสที่จะโน้มน้าวดึงดูดผลักดันครอบงำห่อหุ้ม นะครับนั้นก็เลย เป็นใจที่เชื่อใจได้มั่นใจได้แน่ใจได้นะครับเพราะว่า เข้าถึงธรรมธาตุนะครับออกจากกิเลสนั่นเองนะครับก็เลยรักษาธรรมธาตุไว้เหมือนเรารักษาเพชรรักษา พลอยรักษาเงินรักษาทอง ที่เรามีอยู่นะครับไม่ให้สูญหาย ไม่ว่าจากภัยใดๆ จากดินน้ำลมไฟ จากโจร จากญาติทั้งหลายที่จะนำไปหรือว่าจากการหลงลืม นะครับหรือว่าความเสื่อมในตัวมันเอง ฉะนั้นการรักษาธรรมธาตุจึงเป็นการรักษาความไม่ทุกข์นะครับเหมือนเรารักษาความสะอาดรักษาความสงบ รักษาความเรียบร้อยนะครับเพราะถ้าเราไม่รักษาเนี่ยมันไม่สะอาด ไม่สงบ นะครับมันเรารักษาความสามัคคีอย่างนี้ การรักษาธรรมธาตุก็เหมือนกันเมื่อมันมีสิ่งดีอยู่แล้ว นะครับสิ่งที่เป็นมงคล ก็ให้รักษานะครับเมื่อเรารักษาคนดีไว้ แต่สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำลายนะครับเราแค่ วางเฉยไม่ว่าธาตุขันธ์ที่มันเกิดแก่เจ็บตายที่มันเป็นรังแห่งโลก หรือว่าที่มันต้องพบเจอพลัดพรากประสบสิ่งไม่เป็นที่รักพลัดพรากจากสิ่งรักปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น เรียกว่าทุกข์มันมีอยู่แต่ว่า ไม่ต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทุกข์จรหรือว่าทุกข์จากธาตุขันธ์ทุกข์จากสังขารที่มันไม่เที่ยงสังขารที่มันเป็นทุกข์หรือว่าธรรมที่เป็นอนัตตาที่เราสละแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างมันก็ สละไปนะครับไม่ว่าวัตถุกามพัสดุกามกิเลสกาม นะครับเสื้อผ้าที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มเงินทองข้าวของลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารสิ่งเหล่านี้มีอายุหมดอายุได้ แต่ธรรมธาตุนะครับไม่มีอายุก็เลยไม่หมดอายุเพราะว่าไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการ ดับไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันไม่ได้ปรุงแต่งเป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรมเป็นนิโรธาตุนิพพานธาตุเป็นสุญญตาธาตุเรียกว่าธรรมธาตุนะครับ ฉะนั้นรักษาธรรมธาตุเหมือนเกลือรักษาความเค็ม แต่ว่าธรรมธาตุเนี่ยมันไม่เสื่อม ไม่สลายไม่สูญไม่หาย มีอยู่ให้ชื่นตาชื่นใจให้ภูมิอกภูมิใจ นะครับ ให้มั่นคงมั่นใจ ให้วางใจได้เชื่อใจได้ นะครับ ก็อาศัย ธรรมธาตุเป็นเครื่องอยู่ ในชีวิตประจำวัน นะครับ จึงจะอยู่อย่าง สุขสงบเย็นสะดวกสบาย จึงอยู่อย่างผ่อนคลาย อยู่อย่างไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องสะดุ้ง ไม่ต้องหวั่นไหวกับทุกปัจจัยอดีตปัจจุบันอนาคต นะครับ ไม่มีความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ไม่กำหนัด ไม่ขัดเคือง ไม่ลุ่มหลง ไม่มัวเมา ไม่เผลอเพลิน ไม่เพ่ง ไม่พิจารณาอะไร อยู่อย่างเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต นะครับ เข้าใจธรรมชาติ นะครับ มันก็เลยไม่กังวลไม่ยึดถือนั่นเองนะครับ รักษา ธรรมธาตุเอาไว้ดีๆ ด้วยกันท่านทุกคนนะครับ